สวัสดีเพื่อนๆนะฮะวันนี้คุยกันคืนวันหยุดนะครับวันนี้ก็มา EP ที่ 22 นะครับวันนี้จะคุยเรื่องของการเดินตามดวงนะครับมันมีข้อดี หรือว่าข้อต้องระวังอะไรบ้างนะครับเดินตามดาวเดินตามดวงนะฮะหรือดูดวงบ่อยๆนะครับมันมีข้อดีอย่างไรแล้วก็ เรื่องที่ต้องระวังอย่างไรนะครับเพราะว่าบางคนก็ กังวลนะครับบางคนก็รู้สึกว่าดูดวงบ่อยๆนี่มันดีหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวจะ มาเล่าให้ฟังนะครับต้องบอกนะครับว่า ช่วงนี้ครับต้องระวังอย่างนึงเดี๋ยวผมลืมบอกนะครับ ดาวพุธนะครับมันเสีย เขาเรียกไม่เสียนะครับเขาเรียกโคจรอยู่ในเรือนของดาวราหูเรียกว่าพุธเจอดาวศัตรูนะครับสิ่งที่จะเจอช่วงนี้ระวังถูกหลอกลวงนะเพื่อนๆอันนี้ผมต้องทักก่อนนะฮะช่วงนี้ระวังการถูกหลอกลวงคือเดือนนะครับระวังการถูกหลอกลวง ระวังเรื่องของมิจฉาชีพ ระวังเรื่องของการถูกเลื่อนนัดผิดนัด ระวังเรื่องของการเจรจานะฮะเจอคนพูดอย่างทำอย่างนะครับ คุยกันอย่างหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งก็บอกไม่ได้พูดไม่ได้สั่งแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะฮะอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เรื่องการสื่อสารนี่มีปัญหาถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องของคอมพิวเตอร์เสียเจ๊งนะครับหรือว่าโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ไม่ใช่ธรรมดาเดี๋ยวรวนเดี๋ยวมีปัญหา แล้วก็สูญหายต้องระวังนะครับ และแอปนะครับแอปบางแอปนะฮะแอปแบงก์ธนาคารนะฮะอยู่ๆก็รวน บางวันที่เราจะต้องใช้เต็มที่อ้าวอยู่ๆก็มีปัญหาฉะนั้น ก็เผื่อๆนะครับบางคนอาจจะมีหลายแบงก์หน่อยอะไรก็ว่ากันไปนะฮะในแต่ละ เครื่องโทรศัพท์นะครับรวมถึง เรื่องของแอปใหญ่ๆนะฮะมันจะมีเหตุให้ ล่มก็มีนะครับก็ลองระวังหน่อยนะครับแต่ว่า มันก็ระวังยากเนาะแต่เล่าให้ฟังนะฮะว่ามันจะมีเกิดเรื่องการเลื่อนนัดผิดนัดคนผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจาอยู่ๆนัดหมายไม่มาตามนัดแล้วก็เทนัดแล้วก็เทไม่มาอะไรครับเนี่ยครับมันจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยนะฮะโอเคครับ มาดูเรื่องของคุยกันเรื่องของ การเดินตามดวงนะฮะหรือดูดวงนะครับมันเป็นยังไงดูมันมีข้อดีนะฮะ ยกตัวอย่างข้อดีผมก็นึกถึงเรื่องของการงานนะฮะ บางคนเขาตัดสินใจต้องตัดสินใจเรื่องงานครับจะอยู่ต่อหรือออกไปทำข้างนอกดีนะฮะ อยู่ต่อ ดวงว่ายังไงแต่ถ้าเราไม่ดูดวงนะฮะมันก็เหมือนกับว่าเราไม่พอใจแล้วเราไม่ชอบแล้วเรารู้สึกไม่อึดอัดไม่สบายใจแล้วออกดีกว่านะฮะออกดีกว่าเพราะว่าหัวหน้าไม่โอเคเลยหรือเพื่อนร่วมงานบางคนไม่โอเคเลยนะครับงั้นออกดีกว่านะฮะอันนี้คือถ้าเราไม่ดูดวงนะครับ แล้วปรากฏว่าไงเลยไหมฮะปรากฏว่าถ้าเราดูหน่อยนึงนะ มันสามารถบอกได้ว่า จังหวะที่คุณกำลังคิดเนี่ย มันยังไม่ควรออก เพราะอีก1 เดือน คนที่เป็นอริศัตรูคุณครับดวงมันจะเรียกว่าจะแพ้ภัยตัวเองหรือว่าเขาจะเหมือนกับว่าลาออกนะครับหรือว่าย้ายส่วนย้ายฝ่ายย้ายแผนกนะครับ แล้วคนดีๆก็เข้ามา กลายเป็นว่า ถ้าเราดึงสักเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งหรือเดือนเศษอะไรก็ตามนะฮะ คนที่เป็นคู่กรณีเรา ออกจริงๆนะฮะหรือว่าย้ายแผนกจริงๆนะฮะหรือหัวหน้าคนที่เล่นงานเราตลอดเขาไม่อยู่นะครับมีเหตุให้อะไรก็ตามกลายเป็นว่าเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นนะฮะโอ้เราโล่งเลยนะ กลายเป็นคืออย่างนี้ไอ้วันนั้น ดีนะไม่ออกนะฮะดูดวงไว้ก่อนนะฮะประมาณนี้ก็มีนะฮะมีเคสแบบนี้เยอะมากนะครับคือดึงไว้ก่อนก็มีนะฮะแต่บางคนบอกถ้าในดวงออกบอกออกเลยยิ่งดีเพราะถ้าอยู่ต่ออีกเดือน2เดือนนะฮะ บริษัทอาจจะปิดตัวแล้วไม่ได้ตังค์นะฮะหรือว่าบริษัทจะมีปัญหาจนกลายเป็นว่ามีหนี้สินไม่สามารถที่จะให้เงินเดือนเราได้เราชิงรีบออกอะไรเงี้ยหรือว่าอีกสัก3เดือนบริษัทมีปัญหาตอนนี้อึดอัดใจที่สุดใช่ไหม จะรออีกสัก 2-3 เดือนออกดีหรือว่าออกตอนนี้ดีก็บอกออกตอนนี้ดีนะฮะนี่คือข้อดีถ้าเรื่องของการงานนะครับมันจะมีเคสยกตัวอย่างเยอะมากนะฮะแต่ว่า มันจะเครียดนะครับอันนี้ข้อที่ต้องระวังเรื่องของการงานบางทีมันก็เครียดนะว่าโอ้ถ้าดูตลอดนะครับวันนี้งานแบบนี้โอ้โหพรุ่งนี้งาน จะไม่ดีอุปสรรคเยอะโอ้ฮอนด้าก็เยอะอยู่แล้วเครียดไปใหญ่เลยนะฮะมันก็มีนะคนเขาบางคนเขาไม่ดูเพราะว่ากลัวเจอทัก ไม่ดีนะฮะเขาก็เครียดนะครับเขาก็ไม่อยากฟังนะฮะ ตอนนี้ก็เครียดอยู่แล้วพรุ่งนี้จะหนักกว่าอีกเหรอโอ้ไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วนะครับทำไมต้องทักแบบนี้ฉันไม่ดูดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอไปเจอจริงๆโอ้โหหนักจริงๆนะฮะ ก็กลับมาก็เยอะนะครับ ก็เลยง่ายๆคือมันบางคนเขา ใจคออ่อนไหวนะฮะเซนซิทีฟก็เลยขาดความมั่นกลัวจะขาดความมั่นใจเพิ่มกว่าเดิมนะครับเขาก็เลยว่าอันนี้มันไม่โอเคนะครับดูบ่อยๆเขาก็กลัวเจอคำทักที่ ลบนะครับเป็นด้านลบแล้วเขาจะเครียดไปใหญ่นะครับนี่ก็มีแบบนี้ฮะคือข้อดีก็มีแล้วก็เรื่องที่เขากลัวนะครับก็มีนะฮะหรือเรื่องการเงินนะครับ ลงทุนอย่างเงี้ยเนี่ยบางคนก็ลงทุนหุ้นลงทุนรายวันนะครับ หรือลงทุนเป็นรายสัปดาห์รายเดือนนะฮะ ถ้าในดวงนะครับถ้าไม่ได้ดูดวงนะครับ จังหวะมันมาเห็น จังหวะมันซื้อตัวเลขมันได้นะครับ ปรากฏว่าลงไปนะ แต่ว่าดวงไม่ดีนะฮะพอลึกๆมาดูดวงมันดวงไม่โอเคเลย ดาวศุกร์ก็เสียดาวการเงินก็เสียดาวโชคลาภก็ไม่มีนะฮะพอลงไปปรากฏว่าตัวเลขมันตีกลับนะฮะ สัญญาณบวกมันมาแต่ว่าสัญญาณลบมันมาดึงฉุดในเวลาหรือวันนั้นพอดีนะฮะตัวเองก็ลงปุ๊บเสียทันทีก็มีนะฮะนี่ไหมเวลาที่เราดูมันก็ได้ประโยชน์นะครับหลายเคสที่มีแบบนี้ฮะคือดูแล้ว มันสามารถจะทำให้มีสติ ในการที่จะระวังในวันดังกล่าวหรือในสัปดาห์ดังกล่าวหรือในเดือนดังกล่าวเพิ่มมากขึ้นนะฮะแทนที่จะมีเงินลงทุนเป็นแสนเป็นล้านนะครับลงทุนหุ้นปึ้งเลยนะครับ ดวงมั่นใจมากไอ้เขาเรียกว่าความมั่นใจตัวเองดีมากนะฮะแต่พอดูดวงจริงมันทักว่าสัปดาห์นี้ไม่โอเคนะ ดูดีๆละเอียดคิดละเอียดนิดนึงนะครับเขาก็ไปคิดคำนวณไปมาหลายรอบตีหลายตลบจริงด้วยพอละเอียดมากขึ้นไปพิเศษหน่อย อย่างที่ทักกลับกลายเป็นว่าลงทุนไม่ได้นะฮะมันก็ไม่เสียเงินก้อนนี้นะฮะเห็นไหมมันเป็นเรื่องของเงินนะครับกับงานนะฮะเรื่องความรักยังมีเลยนะฮะประเภทแบบว่า เลิกหรือไม่เลิกนะครับประมาณนี้ก็เยอะนะฮะ ในดวงมงคลนะ แฟนนะครับดีมากเลยนะฮะ หรือว่าเอาง่ายๆนี่คือแฟนไม่ค่อยโอเคแล้วกันนะฮะแฟนแบบทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะกันตลอดเวลานะครับ ปรากฏว่า คิดจะเลิกนะครับคิดจะเลิกในช่วงเดือนนี้จะบอกเลิกแล้วนะฮะ ปรากฏว่าในดวงชะตานะ มันยังเลิกไม่ได้นะฮะดวงเลิกไม่ได้ ไม่ใช่ว่าดวงเลิกไม่ได้แล้ว คือว่ามันจะเหลือจะไปออกเลิกนะฮะในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่ในดวงเนี่ยมันบอกเลิกไม่ได้ถ้าบอกเลิกแล้วจะมีเรื่องมีปัญหาใหญ่นะฮะดาวคำพูดวาจาดาวพุธเสียดาวพุธเป็นมรณะการพูดสื่อสารเข้าใจผิดหรือจะทะเลาะเบาะแว้งกันดาวเรื่องของเงินทองถ้าจะเลิกลาอย่าล้าง ดาวเงินทองสูญเสียแบบหนักหน่วงเลิกแล้วอาจจะถูกฟ้องร้องนะอะไรเงี้ยนะฮะ กลายไปว่าอารมณ์ที่เขาโมโหจริงๆนะฮะ แล้วอยากจะเลิกแล้วจะบอกเลิกในช่วงนี้จริงๆ เขาก็ยั้งคิดไว้ก่อนนะฮะ แต่ว่าบางคนเขาก็ลองเสี่ยงคุยดูนะปรากฏว่าไม่ต้องสนใจดวงนะฮะอยากเลิกก็เลิกนะครับปรากฏว่ามีเรื่องฟ้องร้อง แล้วบางคนไม่หย่าแถมทะเลาะเบาะแว้งกันแรงมากนะครับคือ timing ไม่ได้มันเหมือนก็ต้องใช้เวลาอีกสัก3เดือน5เดือนหรือว่าอีก2เดือนก็ว่าไปครับถ้าดวงชะตามันจะบ่งบอกได้ว่า จังหวะไหนควรพูดเรื่องสำคัญ หรือช่วงจังหวะไหนไม่ควรพูดเลยนะฮะพูดมีเรื่องแน่ๆเคยไหมฮะเวลา จะพูดเรื่องสำคัญกับแฟน แล้วพูดแล้วโอ้โหทุกอย่างพังหมดเลยนะครับหรือพูดแล้วไม่สำเร็จนะครับนี่ฮะบางทีจังหวะมันมีในดวงชะตามันพอบอกได้นะ วันไหนดีเจรจาหรือว่าช่วงเดือนไหนนะฮะจะคุยเรื่องสำคัญในการตัดสินใจเรื่องสำคัญเนี่ยฮะมันเหมือนกับว่าเราก็ safe นะครับข้อดีของมันคือเรา safe ไม่ต้องเจ็บตัว safe ไม่ต้องเสียหายเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าจังหวะได้คุณก็จะสามารถจะคุยแล้วอยู่ๆจังหวะมันทำให้เขาอาจจะดวงตาเห็นธรรมอะไรก็ตามนะหรือหลงงงงวยก็ตามนะฮะเชื่อคำพูดเฉยเลยเราเฉยเลยนะฮะในวันดีๆหรือว่าในเรื่องของการคุยเรื่องสำคัญนะฮะมันจะเข้าทางเราไง ฉะนั้นเขาก็จะเชื่อแบบงงๆนะครับเซ็นเอกสารอย่างงงๆก็จบสวยก็มีนะฮะนี่มันข้อดีแต่ว่าถ้าไม่ดูเลยนะครับบางทีมันก็ บางคนนะครับถ้าดูบ่อยๆเขาก็กลัวว่า มันติดนะฮะติดว่า มันดวงมันจะขึ้นตรงเราจะชีวิตเราจะขึ้นตรงต่อดวงทุกเรื่องหรือเปล่า แล้วมันจะเครียดนะครับเนี่ยเวลาที่เขากลัวนะฮะเขากลัวว่าถ้าไม่ดูเนี่ยขาดความมั่นใจ วันนี้จะยังไงต่อนะเดินชีวิตยังไงอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งต้องระวังนะครับมันจะถ้าดูมากๆเขาก็กลัวว่ามันจะขาดความมั่นใจในเรื่องนี้ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะ ก็เล่าให้ฟังนะครับเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงนะฮะเขียนมา คุยมาเล่าให้ฟังกันบ้างก็ได้นะครับโอเคนะฮะกับ EP นะฮะนี่จริงๆเดี๋ยวผมตัดต่อนะฮะเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะก็จะนำมาลงเลยนะฮะเพราะว่าคลิปนี้ ลงนะครับในวันอาทิตย์วันเสาร์นะฮะวันนี้วันเสาร์ที่อะไรนะวันที่17นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ผมทำคลิปนะฮะช่วงก่อนจะเย็นละ สักพักเดี๋ยวจะไปดูบอล แล้วก็ ช่วงหลังนัดกันเลยวันนะฮะสักประมาณ 3 ทุ่มนะฮะประมาณฮะยืดหยุ่นนะฮะแล้วก็จะลงนะครับประมาณนี้ฮะวันก่อนผมลงคลิปนะฮะแล้ว เสียงไมค์ไม่ออกนะฮะวันพฤหัสที่ผ่านมาสัมผัสนู้นมาฮะเสียงไมค์ไม่ออกนะครับ ก็ต้องขออภัยนะฮะบางทีมันก็มีนะฮะ รายการเราจะต้องบอกว่ามันจะมีความขลุกขลักแล้วก็ความเรียวมากก็คือ บางทีพูดผิดพูดถูกก็มีนะฮะก็คือลิ้นพันกันก็มีนะฮะหรือบางทีสมองคิดนะครับราศีหนึ่งนะฮะพูดอยู่ราศีเนี้ยนะครับสมมติว่าเราพูดราศีเมถุนอยู่นะฮะ เมถุนนะครับเรื่องเงินเมถุนงานเมถุนนะครับเมถุนต้องระวังอยู่ๆก็มาราศีมีนเลยก็มีนะฮะมันมอม้าเหมือนกันนะฮะก็เลยอยู่ก็เอ้ามีนไปเฉยนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเอ๊ะเมถุนมาอยู่ๆมามีนมาโผล่มาไงอยู่ประโยคนึงนะฮะฉะนั้นก็พอจะอนุมานได้นะว่าจริงๆก็คือมันก็อัดสดไงฮะ ผมไม่ได้อัดแล้วก็เอามาฟังต่อนะฮะคืออัดเสร็จปุ๊บตัดต่อแล้วก็ เตรียมนะฮะเอาขึ้นหิ้งลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่มาทวนเพราะถ้าอัดทุกวันแล้วต้องมาทวนอีกมันไม่มีเวลานะฮะมันก็เลยมีความสดๆนะครับดิบๆเยอะหน่อยนะฮะก็อภัยกันบ้างนะถ้าอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรนะก็อะไรที่มันผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่มันจะไม่ใช่ผิดแบบเรื่องของคำพยากรณ์นะฮะมันจะเป็นผิดแบบคำเล็กๆคือสมองเราคิดแบบนึงแต่ปากเรามันไปออกแบบนึงเพื่อนๆเคยเจอไหม สมองเราคิดอย่างแต่ว่าปากเรามันหลุดไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่องอื่นเฉยเลยนะครับหรือคำอื่นเฉยเลยนะฮะแท้จริงสมองเราไปแบบนะฮะเนี่ยฮะบางทีมันคิดไวทำไว มันก็แบบนี้นะโอเคนะครับ ประมาณนี้แหละ ไปดีกว่าเนาะ มันมี ช่วงนี้ฮะจากนี้ไป งานผมจะเยอะมากนะฮะงานส่วนตัวนะฮะจะเยอะมาก อาจจะไม่แน่ใจว่ามีบางวันที่หรือบางสัปดาห์ที่ ไม่มีนัด ไม่มีเรื่องของคุยกันคือวันหยุดหรือเปล่านะฮะพยายามจะทำทุกๆสัปดาห์นะฮะจะพยายามทำสดๆทุกๆสัปดาห์แล้วก็หรือทำใกล้เคียงสดๆทุกสัปดาห์นะฮะแต่บางวันอาจจะ แบบเป็นแห้งๆบ้างอาจจะทำล่วงหน้าสักวัน2วันก็มีนะฮะแต่ก็กลัวว่า ถ้าสัปดาห์ไหนไม่มีก็ขออภัยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปยกยอดสัปดาห์ถัดไปแล้วกันนะ โอเคนะครับพูดเผื่อไว้ก่อนนะฮะเพราะเห็นตาราง เดินทางแล้วก็ตารางงานแล้วโอ้เยอะมากนะครับ ก็ไปแล้วฮะขอบคุณนะครับที่เจอกันนะฮะในทุกๆสัปดาห์นะครับมีอะไรที่ผิดพลาดก็จุกกระจิกบ้างนะฮะคือเรื่องปกติของช่องเรานะฮะผมเพื่อนๆพอเข้าใจนะฮะใครที่ฟังช่องเราถ้าไม่ผิดไม่พลาดไม่หลงไม่ลืมไม่หลุดไม่อะไรนะฮะไม่ใช่ช่องเรานะฮะช่องเรามันไม่มีความเนี้ยบนะครับมันมีแต่ความจริงใจแล้วก็ พูดจริงๆนะฮะโอเคไปเลยครับ นอนหลับฝันดีนะฮะแล้วก็นอนอย่างมีความสุขนะครับ ไปละบ๊ายบายเจอกันใน สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ